เขียนอย่างความเมามันนะครับ ไม่รู้เมาอะไรนะ เขียนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ไงเขาพูดแล้วครับ เขาเรียกว่า qualifier หรือ prefix มีสองคำคือ old กับ new ผมจะบอกว่าคำว่า old กับ new เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นคำพูดของเราเองก็ได้ เป็น A กับ B ก็ได้ แต่ไม่มีใครเปลี่ยนหรอก default มันคือ old กับ new old กับ new คืออะไรครับ มักจะถูกนำมาใช้ใน low level trigger เป็นหลัก สมมุติว่าผมใช้คำสั่ง insert record ใหม่เข้า database ค่า old คืออะไรครับ มี record นี้อยู่ไหม ไม่มีกำลังจะสร้าง record ใหม่ เพราะฉะนั้นค่า old คือ null แล้วค่า new อะฮะ ค่า new ก็คือค่าที่อยู่หลังคำว่า value ในคำสั่ง insert ที่คุณกำลังจะคีย์นั่นเอง ถูกไหมครับ ถ้าคุณเขียนคำสั่งอัปเดต ค่า old คืออะไรครับ ก็คือค่าของ record ค่าใน record เก่าอะที่คุณกำลังจะอัปเดตนั่นเองคือค่า old ค่า new คืออะไรครับ ค่า new ก็คือค่าที่มันจะเป็นไปหลังคำสั่งอัปเดต หลังจากการอัปเดต ใช่ไหมครับ มันไม่ใช่ค่าที่อยู่ในคำสั่งอัปเดตนะครับ เช่น อัปเดตเงินเดือนจาก ห้าร้อย อีกขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ มันต้องเป็นเงินเดือนใหม่ค่า new คำสั่ง delete แหละครับ ค่า old คือค่าเดิมในขณะนั้นเนี่ยก่อนที่คุณจะ delete แล้วค่า new อะครับ มันคือไม่มีค่าไงถ้าคุณ delete ไปแล้วไงก็กลายเป็น null เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องจับตรงนี้ได้ทั้ง old กับ new ให้รู้จักมัน คุณถึงสามารถเอาไปใช้ใน low level trigger ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เขามักจะเอา old กับ new ไปใช้ในเรื่องของการทำ log file มีคนจะมาอัปเดต record หนึ่งเฮ้ย ก่อนอัปเดตไว้เราจะขนค่า old น่ะของมันปัจจุบันเนี่ยไปเก็บไว้ที่หนึ่งก่อน ใช่ไหมครับ แล้วพออัปเดตเสร็จเราจะเอาค่า new เข้าไปเก็บด้วย เหมือนเก็บค่าเดิมค่าใหม่ค่าเดิมค่าใหม่เป็นคู่คู่คู่กัน การเกิดการ crash หรือระบบผิดพลาดของ database เกิดขึ้น จะได้ซ่อมแซมได้ ตัวอย่าง ตัวอย่างนี้นะครับเขามา apply ในการทำ audit อันนี้คือชื่อของของตัว trigger เขาบอกว่าหลังจากมีคนใช้คำสั่ง delete หรือ insert หรือ update ทุกคอลัมน์นะครับ บน table นี้ ทุก record เพราะว่าคำสั่งอัปเดตอาจจะอัปเดตทีหนึ่งทั้ง table อาจจะอัปเดตทีหนึ่ง ห้าพัน record ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ต้องกระทำกับทุก record ที่เกิด effect ผลลัพธ์เกิดขึ้นจากการกระทำของคำสั่งต่อไปนี้ แต่การกระทำต่อไปนี้ทำ after นะครับทำหลังจาก delete หรือ insert หรือ update ทำงานไปแล้วนะครับทำอะไรครับอย่างนี้ insert ลงไปใน table audit เขาค่าอะไรครับ เขาเล่น old เห็นไหมครับกับเล่น new เอาค่า O insert ก็คือเอาค่าที่เป็นอะไรครับ ค่า O คืออะไรครับ ถ้า insert ค่า O คืออะไรครับ ก็คือ null ใน null ใช่ไหมครับ แล้วค่า new ก็คือค่านี้ค่าที่คุณกำลังจะใส่เข้าไปเนี่ยไอ้ last name เนี่ยคืออะไร จับเป็นคู่ๆเข้าไป เหมือนทำ log file เป็นการ audit ตรวจสอบในกรณีที่ต้องการมีปัญหาระบบอะแล้วไปกู้คืนไปเช็คค่านะครับเขาก็ทำมันแบบนี้นะครับ ยิ่งในระบบบัญชียิ่งทำเยอะ มีเพื่อนผมทำอยู่บริษัทขายขายไก่ใหญ่ๆเนี่ยเขาบอกว่าน่ะมีต้องมาแผนก audit ต้องมาตรวจสอบต้องเขียนโปรแกรมทำ log file อย่างนี้ให้เขาทางบัญชี มาตรฐานต้องทำเพื่อตรวจสอบ เหนื่อยมากเลยปลายปี เพราะว่าต้นต้นปีไม่เคยเก็บ log เลย เอาจากไหนล่ะ ซวยละเพิ่งมาเก็บเอาตอนคือกลางปี แรกๆก็ต้องไป make เอาดิ make ยังไงอ่ะ โอ้โห แต่การเก็บ log แบบนี้นะครับ เหมือนกับว่าการทำงานแบบมันต้องช้าๆ ซ้ำซ้อนหน่อยอ่ะ ถูกไหมครับ insert ทีต้องเก็บของเก่า เพราะฉะนั้นระบบคุณก็ต้องมีศักยภาพที่เครื่องใหญ่พอสมควรนะฮะ ไม่งั้นคุณระบบคุณอยู่ทำสองเท่าอ่ะ insert ทีหนึ่งหนึ่ง record เหมือนทำสองสอง record ตลอดเวลาเห็นไหมต้องระวังนะใช่ไหมครับ Summary of Trigger Execution Model ก็คือมันจะมีการ execute before statement trigger ก่อนนะฮะ แล้วก็เปิดไฟโรงหนัง แล้วก็ตรวจตั๋วแต่ละคนเข้าไปส่องหน้าด้วยไฟฉายของแต่ละคนหลังจากเข้าโรงใช่ไหมครับทำทุกคน แล้วค่อยไป execute after statement trigger คือปิดไฟหลังจากคนออกหมดแล้วนะครับ อันนี้คือการ compile เรามาดูนะครับว่า compile trigger ทำยังไง ง่ายๆครับ alter trigger trigger name เขียนเลยว่า compile trigger ต้อง compile นะฮะ ธรรมดาเวลาเราแก้โค้ดไง แล้วมันเสียเรา compile ใหม่นะครับ หลังๆก็ไม่มีอะไรนะพวกนี้ ผมมีตัวอย่างให้ดูอันนึงทำมาให้ดู เป็นไฟล์ Microsoft Word ไม่รู้ copy ไปหรือยังนะฮะ ถ้ามีเวลานะครับ อันนี้เป็นอันสุดท้ายที่ผมจะแสดงให้ดู ก็คือตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะ drop table ชื่อว่า mlog จากนั้นเนี่ยผมก็จะสร้าง table ตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า mlog คือสร้างใหม่ครับ มี สี่ คอลัมน์ M I D log date new salary action สร้างเสร็จผมก็สร้าง trigger ครับ trigger ผมทำอะไรฮะ create or replace trigger ชื่อนี้ ผมบอกเขาว่า หลังจากมีคนอัปเดตคอลัมน์ salary for each row แสดงให้เห็นว่ามันเป็น row trigger ให้ทำอะไรครับ ให้ insert ไปที่ table mlog นะฮะ value เอาค่าใหม่ insert นะครับพร้อมค่าเก่านะครับ คุณลองนี่ไปไล่ดูนะครับ แล้วคุณจะเห็นนะครับ อันนี้ผมทำผลลัพธ์ไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วด้วย นะครับ นี่คือเรื่องของ trigger คือหลักสูตรนี้นะครับ ผมคงสอนประมาณ trigger ถึงประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วมันคงมีอีกมากมาย นะครับ ก็ ยังไงก็ตามนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรผมเคยให้เมลไว้แล้วใช่ไหมครับ ก็อาจจะเมลไปถามผมได้นะ บางครั้งมันมีใกล้จะจบหรือว่าอย่างเงี้ยเขาเพื่อนผม เป็นผู้บริษัทลูกค้าบ้างเขาจะหาน้องไปทำงานจบตรีจบโทอะไรเงี้ยไปทำกับเขานะครับ บริษัทใหญ่ๆก็ผมก็โพสต์ลง Facebook ผมนะคุณก็คอยดูแล้วคุณก็ไปเลย บางที เอ็ม ดี เขาโพสต์มาผมก็โพสต์ไปเลย นะครับ หรือว่ามันมีอะไรดีๆ ส่งมาผมส่งไปหมด วันนี้มีเพื่อนผมเป็นอาจารย์อยู่ที่นี่ได้ไงผมโพสต์ปุ๊บเขาก็มาเก็บไปเลยไปฝากไว้ที่นู่นหมดเลย ผมก็โพสต์ปุ๊บอ่ะไปไหนหมดวะไม่มาดูอันนี้ก็เอาหมดเลย นะเร็วมากเลย ก็ส่งมานะผมก็ส่งไปส่งมาก็ส่งไปบางที Oracle มันจะมีรับคนฝึกงานส่งมาปุ๊บผมก็ส่งไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีเวลาไปดูให้หรอกเขาก็ไปคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองดู นะครับ ลองไปดูแล้วกัน เดี๋ยวผม จะถ้าเกิดว่ามีทางทางอาจารย์ติดต่อไปหรือยังไงก็ตามนะครับ ก็อาจจะมีการวางเนื้อหาที่มันมีลำดับต่อเนื่องกันไปอีกถ้าถ้าสนใจก็คงจะฟังข่าวจากคณะใช่ไหมครับเขาก็มีแจ้งผ่าน Facebook ใช่ไหมธรรมดาใช่ไหมครับ น่าสนใจนะครับ ก็มาว่ากันไป ต่อไปมันถ้าเป็นต่อจากตรงนี้ไปที่ที่มันพอเรียนได้นะครับ น่าจะเป็น Database Admin หรือไม่ก็เป็นเฉพาะทางไปนะฮะเช่น ที่ผมจะไปสอนอยู่อีกที่หนึ่งครับ เป็นเรื่องของ Data Auditing แล้วก็ Data Security Control ใช้ พี แอล นี่แหละ แต่ว่าตอนนั้น Apply แล้วก็มีพวกเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนานา ก็ไม่ต้องลงไปเล่น Database Admin ทั้งตัว แต่เล่นเฉพาะทางไปเลย เฉพาะทางไปเลย เฉพาะทางแล้วก็คุณก็ไปเอา coding พวก ดอท เน็ต Java Interface กับสิ่งเหล่านี้ให้ได้ มันก็จะเป็น solution ไป ถ้าเป็น Database Admin คือมันอย่างเงี้ย สิบเอ็ด บทกว้างๆ คุณจะเอาอะไรอ่ะ คือทะเลอ่ะ ทะเลมันไหลอ่ะ แล้วคุณจะเอาอะไร คุณเก่งอะไรแน่ ดูไม่ออกนะ แต่ถ้าเอาเฉพาะทางแล้วคุณมีความรู้ที่ความสามารถเฉพาะตัวคุณอยู่ด้วยอ่ะ เช่นคุณบอกว่าผมเนี่ยมือหนึ่ง Java โหเอาเลย ซึ่งมันมีไง แล้วคุณก็ได้อะไรไป ซึ่งผมคิดว่าแบบนั้นเนี่ยมันชัดเจนกว่า ถูกไหมหรือเปล่า นะแล้วยังไงเดี๋ยวอาจารย์เขาเสนอมาผมก็ อาจจะโมเดลหลักสูตรแล้วก็ลองคุยกัน แต่ว่าคงไม่ใช่ไม่ใช่เร็วๆนี้นะ เพราะว่าขอต้องไปที่อื่นบ้าง นะครับ มันก็จะหมุนอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็กลับมานะครับ แต่ยังไงก็อาจจะมีโอกาสก่อนคุณจบนะ จบเดือนไหนครับ จบเดือนนี้ป่ะไม่ใช่เนี่ยอีกเทอมหลังใช่ไหมฮะอ่าเทอมหน้ามีโอกาสนะครับหรือว่าเทอมนี้มีซัมเมอร์จบก่อนสามปีครึ่งไหมไม่มีใช่ไหมฮะมีป่ะ ไม่มีที่นี่ไม่มีซัมเมอร์ นะครับสี่ปีจบก็บุญละนะฮะ <laughs> กูจะจบไหมนะสี่ปีจะเป็นลมใช่ไหมครับเออนะก็ดีแล้วล่ะ สมน้ำหน้าไม่ใช่ดีละนะเป็นอย่างนี้แหละ ก็ตามนี้นะครับ แล้วเราเจอกันนะฮะ คุยกันได้ฮะ ไปละ ที่ คนนี่นะโทษนะคนที่เขาถ่ายวิดีโอเขาไปไหนอยู่ข้างหลังปะไม่อยู่ใช่ จะฝ่ายเอกสารเขาไปไหนรู้จักเขาไหม ไม่เป็นไร โอเคนะครับตามสบายนะครับ ไฟล์ใครยังไม่มีมา copy อันนี้นะ